สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ กะมื้อนี้มาลงคลิปนะครับเป็น ครั้งแรกนะครับจากไม่ได้ลงคลิปมานาน นะครับก็มาทักทาย นะครับกันคือเก่ากับ ก็ลงไลฟ์สดไปแล้วนะครับก็มาพูดคุยกันในคลิปคือเก่านะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตทุกท่านนะครับ รับชมคลิปให้ด้วยนะครับ กับช่องวิถีบรรเทา Official นะครับฝากติดตามนะครับช่องวิถีบรรเทา Official ด้วยนะครับ ฝากกด ติดตามไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้มาพูดคุยกันทุกเช้ากับไลฟ์สดนะครับสตรีมมิ่งนะครับในช่องวิถีบรรเทา Official นะครับ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับ ก็เรื่องราวต่างๆ ก็ไม่มีอะไรมากมาย มีแต่สิ่งดีๆนะครับ มีแต่กำลังใจมีแต่ สิ่งดีๆเข้ามานะครับ หลังจากนี้ต่อไปนะครับ ขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆนะครับ เข้ามาสู่ น้องฮักแพงนะครับ ซึ่งเหลือเวลาอีก 3 วันนะครับ พวกเราก็จะได้รับชม นะครับ เต็มระบบเต็มรูปแบบนะครับของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ซึ่งเป็นหมอรำฤดูกาลแรกเป็นหมอรำปีแรกนะครับ ซึ่งจะเปิด วงในวันที่ 31 สิงหานี้เป็นวงแรกนะครับของฤดูกาลนี้นะครับสำหรับหมอรำน้องใหม่ นะครับ หมอรำเพลินน้องใหม่นะครับ สาวน้อยรำเพลินโชว์สาวน้อยสาขา 2 สาวน้อย 2 นะครับ ซึ่ง ภายใต้การบริหารของ บอสโจเฮหน่อยสอนุชนะครับ จัดเต็มนะครับจัดใหญ่จัดเต็มนะครับอลังการมากๆนะครับ ทุกคนก็ ตั้งตารอคอยนะครับ อยากจะเห็นความยิ่งใหญ่อลังการ อยากจะเห็นน้องฮักแพงนะครับว่าจะได้โชว์อะไร เพราะว่าพวกเรา ยังไม่เห็นนะครับโชว์น้องหลุดมาเลย แม้แต่โชว์เดียวนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับพวกเราก็รอคอยมานานนะครับอยากจะเห็นเหมือนกันนะครับแต่โชว์อื่นๆก็อาจจะมีเห็นบ้างแล้ว แต่ สำหรับของน้องฮักแพงนะครับยังไม่มีใครได้เห็นว่า โชว์น้องเป็นยังไง โชว์อะไรบ้างนะครับโชว์เพลงอะไรรู้แค่ว่ามี3โชว์ นะครับ3เพลงนะครับ แต่เรายังไม่เห็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ทุกคนรอคอยตั้งตารอคอยอยากจะดูนะครับสำหรับท่านที่นะครับไม่ได้เดินทางไป นะครับ รับชมสดๆด้านหน้าเวทีนะครับก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์นะครับ ทักไปที่เพจนะครับ ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับในราคา 129 บาทนะครับในราคา 129 บาท นะครับแล้วก็ทำตามเงื่อนไขทำตามกติกานะครับที่ทางเพจได้ส่งมานะครับ โอนไปที่บัญชีธนาคารกรุงเทพนะครับของ อนงนุชนำวงศายมนินทร์นำวงศานะครับ เพื่อที่จะเข้ากลุ่มปิดนะครับ เพื่อที่จะไปรอชมนะครับ กลุ่มปิดนะครับในวันที่ 31 สิงหานี้นะครับสำหรับท่านที่เดินทางไป หน้างานก็ขอให้เดินทางไป อย่างความปลอดภัยนะครับ ทั้งไปและกลับนะครับแล้วก็สนุกสนานนะครับ พวกเรานะครับ FC น้องฮักแพง พ่อพ่อแม่แม่ไปเจอกันที่กลุ่มปิดได้นะครับไปทักทาย ไปกดหัวใจคนละ3ดวงรัวๆนะครับเหมือนดังที่พวกเรานะครับเคยทำมานะครับกดหัวใจรัวๆนะครับให้กำลังใจนะครับในกลุ่มปิดเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับ31สิงหานี้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ น้องก็ตอนนี้ก็อาการก็น่าจะดีขึ้นนะครับเพราะน้องไข้นะครับเกิดอาการจาก นะครับภูมิแพ้เป็นไซนัสนะครับเลยมีไข้ขึ้นนะครับเห็น ทางแม่ดวงนะครับก็พาไปคลินิกนะครับก็ไปฉีดยา2 เข็มแล้วอาการก็ดีขึ้นน้องก็ไม่ลานะครับน้องก็ไม่หยุดก็ซ้อมนะครับ กับทีมงานเหมือนเดิมนะครับแต่อาการวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเรารอติดตามคลิปนะครับต่อไปเห็นแม่แหม่มก็มาแล้วนะครับแม่แหม่มก็ มาเมื่อวานนะครับก็เห็นว่าจะยาไซนัสน้องหมดนะครับก็จะไปเอายาอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นนะครับมาให้น้องนะครับก็คอยติดตามคอยเช็คอาการคอยดูนะครับเมื่อคืนก็ เห็นว่า ทางวงนะครับซ้อมจนสว่างนะครับซ้อมจนสว่างเป็นซ้อมใหญ่นะครับแต่น้อง ซ้อมกับ ทีมงานจนสว่างหรือเปล่าหรือน้องพักผ่อนนะครับอันนี้เรายังไม่รู้นะครับเราคอยติดตามจากช่องวงในนะครับต่างๆที่จะ อัพคลิปเกี่ยวกับน้องลงนะครับเกี่ยวกับการน้องหรือยังไงเราก็เป็นกำลังใจแต่เห็นน้องโพสต์ประมาณ8 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ร่างกายไม่ไหวแต่ใจหนูสู้ก็มีคอมเมนต์ดีๆเยอะแยะนะครับมีแต่คอมเมนต์ดีๆทั้งนั้นนะครับมีพ่อโจนะครับเขาเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจลูกสาวนะครับขอให้ สู้ๆลูกนะครับ แล้วก็พี่ๆนะครับในองค์กรพี่ๆในวงนะครับก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจ นะครับเยอะแยะนะครับ ก็เห็นนิมิตหมายนะครับเห็นแบบนี้ก็ดีใจเห็นแบบนี้ก็ภูมิใจนะครับที่ทุกคนรักกันที่ทุกคนให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราดีใจนะครับที่เห็น คนในองค์กรนะครับให้ความสำคัญนะครับกับทุกๆคนนะครับเห็นแล้วดีใจมากๆนะครับที่ ทุกคนไปคอมเมนต์นะครับให้กำลังใจน้องเยอะแยะนะครับมีแต่คอมเมนต์ดีๆนะครับเพราะฉะนั้นพวกเรา นะครับต่อไปนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องฮักแพงแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะครับน้องฮักแพงน้องฟ้าใสนะครับที่อยู่ด้วยกันสู้ด้วยกันมานะครับ วันนี้ก็อาจจะมีไลฟ์สดนะครับทางช่อง แม่ติ๋มนะครับเห็น ว่าจะไลฟ์สดนะครับหา มาลัยเปิดวงให้น้องฮักแพงแล้วก็ น้องฟ้าใสเนาะแล้วก็แม่ติ๋มด้วยนะครับก็ไม่รู้เวลาไหนนะครับอันนี้รอติดตามนะครับไม่รู้ว่าเขาจะไลฟ์ตอนไหนเขาว่างหรือเขาพักผ่อนกันก่อนนะครับหรือตอนเย็นก็ได้นะครับไม่แน่ก็รอติดตามรอ ดูการแจ้งเตือนนะครับการไลฟ์สดนะครับทุกท่านก็เข้าไปให้กำลังใจเข้าไป โอนคนละเล็กคนละน้อยได้นะครับสำหรับตามกำลังของเราเนาะพี่น้องนี่ นะครับเสียงดังจะดังนะครับเขารองเครื่องนะครับรองเครื่องเพราะพวกผมก็ เดี๋ยวจะไปทำงานนะครับหลังจากจบคลิปนี้ก็จะไปทำงานกันนะครับก็ซ่อมเครื่องนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะทนฟังได้นะพี่น้อง นะครับ ก็ทุกท่านก็เข้าไปติดตามเข้าไปให้กำลังใจนะครับเวลาไลฟ์สดนะครับแต่ไม่รู้เวลาไหนนะก็ติดตามเอานะครับสำหรับไลฟ์สดจากช่องแม่ติ๋มนะครับที่จะ รวบรวมอะไรนะครับวันเปิดวงให้น้องฮักแพงน้องฟ้าใสแล้วก็แม่ติ๋มเองนะครับก็ พ่อพ่อแม่ทุกท่านเนี่ยก็เข้าไปให้กำลังใจนะครับก็ฝึกซ้อมอย่างหนักวันนี้น่าจะย้ายเวทีออกไปสนามกีฬานะครับเพื่อที่จะไปเตรียมงานนะครับก็เหลือเวลาแค่3วัน นะครับก็จะถึงวันงานแล้วนะครับเพราะฉะนั้น นะครับทุกอย่างนะครับต้องเตรียมพร้อมเพราะว่า ทางด้านจอนั้นเยอะมากๆนะครับติดตั้งจอ LED เยอะมากๆนะครับปีสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์เยอะจริงๆนะครับ ก็รอชมรอเชียร์นะครับรอให้กำลังใจนะครับทั้งด้านเวทีแล้วก็ทั้งซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นพวกเรารอชมความยิ่งใหญ่อลังการได้เลยนะครับสำหรับโชว์น้องฮักแพงจะเป็นโชว์ยังไงโชว์แบบไหนก็รอติดตามรอรุ้นรอเชียร์รอ ดูนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้น ซื้อบัตรกลุ่มปิดครับผม129 บาทนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับหลังจากที่ไม่ลงคลิปมานานมีแต่ พบปะพี่น้องนะครับทางตอนเช้าจากไลฟ์สดนะครับก็ฝากติดตามช่องวิถีบ้านเฮา Official ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆทุกท่านนะครับทุกไลค์ทุกแชร์ นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม